สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหงส์ลดาหนูอิ่มเลขที่ 15 ค่ะ
จิรชยาอุปไมรัตน์เลขที่ 25 ค่ะ
วันนี้เราจะมาถามคำถามเกี่ยวกับการปฏิรูปศาสนาและการปฏิรูปวิทยาศาสตร์ค่ะ
สงคราม30 ปีเกิดขึ้นเมื่อใดและมีผลเสียอย่างไร
เริ่มต้นในปี คศ 1678 ค่ะ นำมาซึ่งความเสื่อมถอยทางแผ่นดินและประชาชนอย่างรุนแรงค่ะ สาเหตุของการปฏิรูปศาสนามีอะไรบ้างพร้อมบอกตัวอย่าง
1. ความไม่พอใจต่อการทุจริตและการใช้อำนาจของคริสตจักรคาทอลิก 2. ความต้องการการเชื่อมโยงกับพระเจ้าโดยตรงมากขึ้น และการตีความพระคัมภีร์ด้วยตนเอง 3. บทบาทของเทคโนโลยีและการเผยแพร่ความรู้ 4. ปัจจัยทางการเมือง 5. ปัจจัยทางเศรษฐกิจและสังคม และตัวอย่างคือภัยพิบัติและโรคระบาด เหตุการณ์เช่น กาฬโรคในช่วงศตวรรษที่ 14 ทำให้ผู้คนตั้งคำถามถึงบทบาทของคริสตจักร และหาคำตอบทางจิตวิทยาในรูปแบบใหม่ๆ จอห์น ฟรีดริชที่ 1 เป็นใครมีบทบาทใด
เป็นผู้คัดเลือกแห่งแซกโซนี บทบาทสำคัญ เป็นหนึ่งในพันธมิตรสำคัญของมาร์ตินลูเทอร์ในการต่อต้านจักรพรรดิคาทอลิกที่ 5 ค่ะ ผลของการปฏิรูปศาสนาทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
1. การแตกแยกของคริสตจักรตะวันตก 2. ผลกระทบทางการเมือง 3. ผลกระทบทางสังคมและวัฒนธรรม 4. ผลกระทบทางศาสนาและจิตวิญญาณ อธิบายสงครามชมาคาดิก
เกิดขึ้นภายในอาณาเขตของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ระหว่างกองกำลังชาร์ลส์ที่ 5 ค่ะ จุดประสงค์ในการปฏิรูปศาสนาในระยะแรกคืออะไร
แก้ไขข้อบกพร่องและการทุจริตในคริสตจักรคาทอลิก ฟื้นฟูคำสอนดั้งเดิมของพระคัมภีร์ ลดอำนาจของสันตะปาปาและคริสตจักรคาทอลิก ให้ประชาชนเข้าถึงคัมภีร์และพิธีกรรมได้ง่ายขึ้น การปฏิรูปศาสนาศตวรรษที่ 16 มีจุดเป้าหมายหลักคือ
คือการแก้ไขความเสื่อมโทรมของศาสนาจากคาทอลิกและฟื้นฟูหลักคำสอนเดิมของศาสนาคริสต์ค่ะ แนวคิดหลักของมาร์ตินลูเทอร์ท้าทายอำนาจของคริสตจักรคาทอลิกคืออะไร
คริสตจักรบทบาททางการเป็นคนกลางระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นเรื่องความผ่อนปรนระบบที่อนุญาตให้ผู้คนซื้อ ใบรับรองการอภัยโทษเพื่อแลกกับการลงโทษบาปของตนได้ โจฮันน์ กูเทนเบิร์กมีบทบาทสำคัญคือ
สร้างสิ่งประดิษฐ์แป้นพิมพ์ หนังสือและเอกสารต่างๆ หลักคำสอนการกำหนดล่วงหน้าแนวคิดนี้ส่งผลต่อสังคมอย่างไร
1. การส่งเสริมจริยธรรมทางการทำงานและระเบียบวินัย 2. ผลกระทบต่อโครงสร้างทางสังคมและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล 3. ผลกระทบต่อทัศนคติทางการเมืองและการปกครอง 4. ผลกระทบด้านจิตวิทยา ชาวฝรั่งเศสได้ก่อตั้งลัทธิใดขึ้นและแพร่หลายในประเทศใด
รัฐคาชินและแพร่หลายในสวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และสกอตแลนด์ค่ะ วัตถุประสงค์ของการปฏิรูปคาทอลิกคืออะไร
ฟื้นฟูและเสริมสร้างศรัทธาภายในคริสตจักรคาทอลิก แก้ไขข้อบกพร่องและการทุจริตภายในคริสตจักร ยืนยันคำสอนของคริสตจักรคาทอลิก หยุดยั้งการขยายตัวของนิกายโปรเตสแตนต์และนำผู้ที่แยกตัวกลับมาเสริมสร้างอำนาจและอิทธิพลของสันตะปาปา นิกายลูเทอร์สนับสนุนหลักคำสอนใด
หลักคำสอนความรอดโดยพระคุณเท่านั้น ผ่านความเชื่อเท่านั้นค่ะ สัญญาใดถือเป็นจุดสิ้นสุดของสงครามศาสนาและอยู่ในค.ศ.อะไร
สนธิสัญญาสันติปาต ค.ศ. 1635 พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ทรงขัดแย้งกับสันตะปาปาเพราะเหตุใด
เพราะการหย่าขาดกับพระมเหสี คือพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอน เพื่ออภิเษกใหม่จึงทำให้อังกฤษแยกตัวทางศาสนาออกจากศาสนจักรกรุงโรมค่ะ การปฏิรูปศาสนาได้แบ่งแยกคริสตศาสนิกชนออกเป็นกี่กลุ่มอะไรบ้าง
สองกลุ่ม คือ โรมันคาทอลิกและโปรเตสแตนต์ ปฏิวัติวิทยาศาสตร์กำเนิดเมื่อใดและจุดประสงค์คือ
เกิดในสมัยใหม่ตอนต้นและต้องการพัฒนาวิชาคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ ดาราศาสตร์ ชีวะ และเคมี เพื่อเปลี่ยนมุมมองของสังคมและธรรมชาติ สาเหตุที่นำไปสู่การปฏิวัติวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้าง พร้อมอธิบายหนึ่งข้อ
1. การฟื้นฟูศิลปวิทยาและแนวคิดมนุษยนิยม 2. การประดิษฐ์แท่นพิมพ์ 3. การสำรวจโลกครั้งยิ่งใหญ่ 4. การปฏิรูปศาสนา 5. การก่อตั้งสถาบันทางวิทยาศาสตร์ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและเครื่องมือ การประดิษฐ์เครื่องมือใหม่ๆ เช่น กล้องโทรทัศน์ กล้องจุลทรรศน์ นาฬิกา และเทอร์โมมิเตอร์ การปฏิวัติวิทยาศาสตร์เริ่มต้นเมื่อใด
ในทวีปยุโรปช่วงปลายสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาต่อเนื่องถึงค.ศ.ตวรรษที่ 18
ยุค
กาลิเลโอ กาลิเลอี มีผลงานอะไรทางวิทยาศาสตร์
ผลงานด้านดาราศาสตร์ เช่น การพัฒนากล้องโทรทรรศน์ ผลงานด้านฟิสิกส์ เช่น หลักการของความเฉื่อย ยุคเรืองปัญญาคือ
การเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรมของเหล่าปัญญาชนยุโรปและอาณานิคมทวีปอเมริกาช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 โลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลและดวงดาวโคจรรอบโลกเป็นวงกลม คือหลักความเชื่อของใคร
โดยนักปราชญ์สำคัญสองท่านคือ อริสโตเติลและปโตเลมี ของใครและถูกตีพิมพ์ขึ้นในปีใด
เป็นผลงานสำคัญของไอแซค นิวตัน ตีพิมพ์ในปี 1687 หลักสำคัญของไอแซค นิวตันคืออะไร
กฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน กฎแรงโน้มถ่วงสากล การพัฒนาระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์ โคเปอร์นิคัส เป็นใครและมีบทบาทสำคัญคือ
เป็นนักคณิตศาสตร์และนักดาราศาสตร์ เป็นผู้คิดค้นแบบจำลองระบบดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง การประดิษฐ์แท่นพิมพ์ส่งผลต่อการปฏิวัติวิทยาศาสตร์อย่างไร
ทำให้เกิดการผลิตและเผยแพร่สื่อสิ่งพิมพ์จำนวนมาก เช่น หนังสือ หนังสือพิมพ์ และโปสเตอร์ การในวิกฤตในยุคตอนปลาย
การล่มสลายทางประชากรอย่างรุนแรง ความไม่มั่นคงทางการเมือง และความวุ่นวายทางศาสนา การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ส่งผลต่อมนุษย์อย่างไร
มนุษย์สามารถค้นพบวิทยาศาสตร์ และเอาชนะธรรมชาติได้ และยังสามารถนำธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เกิดการเรียนรู้ และเกิดการพัฒนา การกบฏในชนบทที่โด่งดัง
กบฏเฟรชมิส ค.ศ. 1323 ถึง ค.ศ. 1328 เป็นการเริ่มต้นการจลาจลในชนบท แพทย์ผู้ค้นพบการไหลเวียนโลหิตคือใคร
วิลเลียม ฮาร์วีย์ จากออตโตมันถือกำเนิดจาก
กำเนิดจากเบลิกหรืออาณาเขตที่ก่อตั้งขึ้นทางตะวันตกเฉียงเหนือของ อนาโตเลีย การก่อตั้งมหาลัยและสมาคมวิทยาศาสตร์มาทำไม
เป็นการลงทุนที่สำคัญและจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศในระยะยาว เพราะเป็นการสร้างรากฐานความรู้ บุคลากรที่มีคุณภาพ และนวัตกรรม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนความก้าวหน้าและความเจริญของสังคมโลก การฟื้นฟูศิลปวิทยามีผลดีอย่างไร
ทำให้มนุษย์มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของตนเองให้ดีขึ้น ใครเป็นคนพัฒนากล้องจุลทรรศน์
ฮาลิปเพอร์ไฮเป็นคนสร้าง และกาลิเลโอ กาลิเลอีเป็นคนพัฒนาต่อ อิตาลีที่ประดิษฐ์กล้องโทรทรรศน์และประดิษฐ์เพราะเหตุใด
กาลิเลโอ กาลิเลอี จุดประสงค์เพื่อสังเกตโคจรรอบดวงดาว ผลกระทบของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ด้านสังคมมีอะไรบ้าง
การเปลี่ยนแปลงมุมมองและความเชื่อ การเปลี่ยนแปลงทางสังคม และการเปลี่ยนแปลงในด้านการศึกษาและการเผยแพร่ความรู้
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ